ก็เดินทางมาถึงครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคนที่เราจะได้มาเจอกัน ผมว่าทุกคนเรามีเป้าหมายที่ต่างกัน แล้ววันนี้ก็ mission ของเราก็จบสิ้นลงแล้วนะครับทุกคน และครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของผมในฐานะบล็อกเกอร์นะทุกคน
ฝากเพื่อนๆนะฮะเอ่อ Rider Running นะครับผม ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อต่อไปเนี่ยเขาก็จะแบบไปสาย speed แล้วไม่ได้สายเดินเล่นๆอย่างผมแล้วนะ ก็ขอให้น้องๆขอให้น้องนะฮะเอ่อประสบความสำเร็จนะ วิ่งให้สนุกนะครับผมติดถ้วยติดโพเดียมกับเขานะครับผมที่สำคัญที่สุดในการวิ่งนะครับ วิ่งให้สนุกนะครับ ถ้าเรามีความสุขจะทำอะไรก็ตาม มันจะประสบความสำเร็จนะครับ
สวัสดีครับ ตี้เป็น อาร์ ดี ของงานแพร่อัลตร้าร้อย ส่วนวันนี้เนี่ยเราจัดที่สนามPuPaYaPoh เป็นสนามที่สองของจังหวัดแพร่นะครับ ถามว่าสนามนี้มีอะไรดีอ่าเดี๋ยวหลังงานนี้รอนักวิ่งที่มาวิ่งรีวิวดีกว่า ว่าสนามนี้มันสวยยังไง ส่วนตัวผมผมแค่อยาก present ว่าอากาศตอนนี้วิวตอนนี้เนี่ยมันพอจะเป็นสนาม ultra road ที่สวยที่สุดในประเทศไหวไหมสำหรับนักวิ่งขอให้สนุกกับการวิ่งในครั้งนี้นะครับ ก่อนสิ้นปีเราก็มาวิ่งทิ้งทิ้งท้ายกันแบบชิวๆสักหน่อยหนึ่งโอเคครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเจนค่ะ
นี่ร้อยเท่าไหร่ล่ะครับ
ร้อยแรกค่ะ
ร้อยแรกจริงเหรอ
ร้อยแรกถนน
อ๋อร้อยแรกถนนสวัสดีครับ
ดีครับ
เป็นไงบ้างพี่โอเจอทุกงานเลย
<laughs> เออ
คาดหวังยังไงบ้างอะ
ยัง คาดหวังให้จบพอครับ
<laughs>
ร้อยร้อยแรกร้อยแรก
นี่นี่ขาแรงพูดอย่างนี้ทุกคน
ร้อยร้อยแรกของถนน <laughs>
เปิดก่อนได้ปูด อ่านี่ครับโอ้ขาแรงครับแหมเป็นไงพี่มั่นใจไหม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาเที่ยวมาเที่ยวปีใหม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่ามั่นใจได้ที่หนึ่งไหม
จะบ้าแล้วไม่มีทางไม่มีทางที่หนึ่งที่หนึ่งคนนี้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 
เรา แน่
คนนี้ว่าที่ที่หนึ่งนี่นี่นี่
เราไซโคไงไซโคว่าใครใครขาแรงเงี้ย
พี่นุ๊กขาแรง
พี่มั่นใจไหมพี่ครั้งนี้จะไม่ลาก
ขี้เกียจ
ไม่มีอารมณ์วิ่งเลย ยังไม่ตื่นจ้ะ เออตอนนี้นะครับผมผมมาอยู่ที่หน้างานของงานปล่อยตัวแพร่อันต้าร้อยนะทุกคน ก็บรรยากาศก็จะหนาวๆหน่อยหนึ่งแล้วก็มีความมินิมอลนิดนึงนะก็ เนี่ยครับโอ้โหทุกคนดู นี่ครับโอ้โหเจ้าแม่เจ้าแม่แพร่นะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงอ่ะรู้สึกไงมั่ง
พร้อมค่ะ พร้อมก็ได้ <laughs> พร้อม
เปิดด้วยเพชรสี่อีกห้ากิโลเดิน
ไปด้วยการเดินก่อนนะคะเบาๆก่อนเบาๆก่อน
เปิดก่อนได้ปูด
ใช่
นะครับครับนี่ครับ
ห้ามห้ามวิ่งเร็วนะรู้ป่ะมันเป็นกฎ
เปิดด้วยเพชรสี่แล้วก็ห้ากิโลก็เดินต่อเลยเดินยาวถึงอีกเก้าสิบห้าโล
อย่าดมยาดมก่อน
ดมยาแป๊บ
พี่มั่นใจไหมพี่
ไม่เลย
ไม่หมายถึง ไม่มั่นใจว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
มั่นใจมั่นใจ
เดี๋ยว สอง หนึ่ง ไป
ก็จะวิ่ง เลาะข้างคลองมา เรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยผมก็จะจ็อก เพชรโอเคโอเคนะครับเพชรหกเพชรเจ็ด วิ่งมานะ นี่แค่นั้น นี่ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่กิโลที่เจ็ดนะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ นี่ครับบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะ ผมก็ทางก็เป็น เรามาถึง ประมาณโลที่แปดนะ มันจะไม่มี ไฟละ แต่มันจะเป็นแบบ เป็นทาง ขึ้น เข้าเขตอุทยานนะทุกคน นะครับ โอ้ ก็จะมี กลุ่มวิ่งนะ กิโลเมตรที่สิบนะโหมันเป็นร่องเขาทุกคนลมมันแรงมากเลยครับทุกคน นี่ครับ สาวๆก็จะวิ่งข้างหน้านะ ผมนี่คือจะมาจอยๆนะเป็น อ่า เขาเป็นการ์ดให้ เกสของผมนะทุกคนผมจะไม่รีบนะก็จะไปเรื่อยๆปกติก็ไม่รีบอยู่ละ ทุกคนไปต่อครับ หกโมงนิดๆนะ เราอยู่กันที่ประมาณกิโลที่สิบห้านะทุกคน บรรยากาศจะมืดๆเพราะว่า ผมปิดไฟ ดู นะ เห็นป้ายข้างหน้านะ จะมีนักวิ่งอยู่ ข้างหลังเลยนะทุกคน ก็จะมา กันนาวเลยนะ นี่ครับ เริ่มจะสว่างแล้วก็ ดูความทึบ ของป่าที่นี่นะ ดูดิ โอ้โห มันก็ ดู ทึบๆสวยๆนะทุกคน แล้วมีความหนาวความเย็นนะ นี่ครับโอ้โหเจอขาแรงครับโอ้โห
สร้างภาพสุดยอด
<laughs> นี่ตอนนี้นะทุกคนผมอยู่กับพี่แมวนะ นี่ครับ กิโลที่ยี่สิบนะจะถึงบ้านนาตองทุกคน นี่ครับ ปลายเบลเลอร์
ยินดีต้อนรับ
นี่
เฮ้ยต้องถ่าย
เป็นไงบ้างพี่ ยี่สิบโลแรก
หิวหิวตอนนี้หิว
หิวน้ำหิวข้าวหิวอะไรพี่ ต้องระบุให้ชัดเจนนะ
หิวข้าวหิวข้าว
นี่ครับผู้นำ overall เป็นไงบ้างพี่
อ๋อ overall เขาไปแล้วครับไอเนี่ยขายอแล้วครับ
ก็ตอนนี้นะเราจะมาถึง ซี พี เอ หนึ่ง แล้วทุกคนประมาณ ยี่สิบสองกิโลนะ หอมมากเลยตอนนี้หิวข้าวครับโอ้ สามร้อย มาวิ่งกับสาวๆอ่านี่ไงคนนี้โดนเทโดนเท โดนเทไปแล้วใช่ไหม ดูว่า อืม นี่ครับ ซี พี เลย เอาเลยพี่ระเบิดทุ่นได้เต็มที่ เอ มีแต่เราที่แบบชิลใช่ไหม เราอยู่กิโลเมตรที่ยี่สิบสามนะ เนี่ยครับโหแสงแดด ที่ส่องลงมานี่ มันคือความสวยงาม อันนี้พี่เขาประมาณอสิบคนนี้อแล้ว อ่ะทุกคนครับตอนนี้ถึงกิโลที่ที่ทาครีมนะทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลงเดี๋ยว นี่ครับโอ้โหดูครับแต่ละคน
ความแน่นมาก
ใส่ครีมกันกันดำนะทุกคน ไม่ใช่ครีมกันแดด อ่าสุดยอดพี่สุดยอดสุดยอด อ่า
นี่แล้วแล้วแล้วเรามีสิทธิ์พูดเลย
นี่นี่ นี่ครับดูครับ พวกผู้หญิงเวลาเขาใส่ครีมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโชว์ตัวเท่าไหร่นะเขาไม่อยากให้เห็นธาตุแท้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ยี่ห้อ
ใช้ครีมอะไรพี่อุ้ยหอมมากเลย ดีไหมเนี่ย
ใช้ดีมาก
ใช้ดีไหม
ใช้ไปซื้อเตี๋ยวได้
หรอ
ใช่
หมายถึงว่าแปะคนข้างๆแล้วมึงไปซื้อเตี๋ยวกูหน่อย ฮะ
ถูกต้อง
เนี่ยอาเจ้เป็นไงบ้างหลังหลังจากที่ทาครีมแล้ว
เป็นไงหน้าเป็นดวงเลย
<laughs>
หน้าเป็นดวงกันแล้วทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดวงให้ดวงอาทิตย์
เป็นดวงแล้วเป็นดวงเป็นด่าง
ส่องก่อน โอ้สุดยอดเลยสุดยอดโอ้ ไปแล้ว
บิดบิดบิดเหมือนกันหมดเลยนะ
นี่ครับจะมีใครจอยเท่ากรุ๊ปนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ตัดซีดเติมรีบอีก
อ่ะพี่โปะหน่อยโปะหน่อย ให้มันแดงหน่อยอะถ้าไม่แดงไม่มีแรงเดิน นี่พี่ดวงอาทิตย์ออกแล้วนี่โอ้เป็นดวงดวงเลยได้อยู่ มันเห็นนั่นไงมันเห็นเนี่ย
เห็นอะไร
ลูกพร้อมสวบได้ทุกเมื่อ นี่นี่นี่
หมาสวยนะเนี่ย
เอาไหม สักขาไหมพี่ <laughs> โอ้เจ้ เจ้หันมาแล้วก็เดินไปรีวิวหน่อย เจ้ก็บอกว่าตอนนี้นะเราอยู่ ซี พี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่องกันละ เจ้บอกตอนนี้ออกไป
ตอนนี้
ซี พี ไหนแล้ว
ตอนนี้ออกจาก ซี พี หนึ่งแล้วค่ะกำลังจะไป ซี พี สองนะคะ มาลุ้นกันค่ะ
สะดุดความได้ทำคอนเทนต์ได้ปะ มีภารกิจลากสองสาวนะครับผม เพื่อ ให้ได้สัก
ซ้ายซ้ายชี้ซ้าย
สิบหก สิบเจ็ดชั่วโมง
ไปเลยเลยไปไป
พี่ไปก่อนไปก่อน นี่ครับเราจะมีภารกิจและลากสองสาวนะ โอ้ ไม่งั้นอ่ะตอนนี้ผมก็ห้าสิบโลแล้วครับทุกคน
เก็บแรงไว้กิโลอื่นมั่ง
เจ๊สวยว่ะ สวยมาก
รองเท้าเหรอ
พี่แมวถอยมา <laughs> ปล่อยให้นางได้เฉิดฉายหน่อย ถอยอีก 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 อีก อ่า พอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห พอ อุ้ยเจ๊สวยมากเลยดูดิ เออ เออ มันดูดีนะ ใช่ ถ้าดูข้างหน้านี่คือแบบว่า
ตอนนี้นะคะ กิโลที่สามสิบสามแล้ว เย้เหลืออีกเท่าไหร่คะ
เหลือเท่านี้อ่ะ
เท่านี้เหลือเท่านี้แล้วค่ะ <laughs> เริ่มหมายถึงแรงนะหมายถึงแรง
<laughs> โอเค ดูครับโอ้
ที่ต่อไปค่ะ สวยมาก ไป
เข้าเขตอุตรดิตถ์แล้วมั้งทุกคน เนี่ยก็จะเจอ ป้ายนะ แล้วก็ทางคอนกรีตนะ ทุกคนดู โอ้ นี่ครับ เป็นไง เป็นไง
สบาย
สามห้าแล้ว
สบาย
อายุหรือว่าระยะ ดูดิสวยป่ะ
ถึงแล้ว
เออ นี่ครับ ตื่นเต้นใหญ่นะครับ โอ้โห มาถึงแล้วทุกคน นี่เป็นแยก ตอนนี้นะทุกคน สิบกิโลไอ้สี่สิบกิโลนะ ตกอยู่ประมาณ หกชั่วโมง นิดๆจะสิบเอ็ดโมงแล้วทุกคน ผมเริ่มรู้สึกถึงความปิ้งย่างนะ ของสนามเนี้ยทุกคน ดู โอ้โห แดดเปรี้ยงๆเลย ดูดิ อ่ะเจ้ อากาศที่
ค่ะ
แพร่อัลตร้าร้อยดีไหม
ดีดี ดีที่ยังไม่ตาย
นี่ครับ โอ้โห ทำอะไรกันครับ
ยืดเหยียดสิคะ
นี่ โอ้โห ครูโยคะ
ยืดเหยียดค่ะยืด ตึงไปหมดแล้วค่ะ
อ่ะ ไป อ่ะ มาถึงแล้วครับ ซี พี สอง มีข้าวด้วย พี่ลงมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
กลับแล้วเหรอคะ
ขากลับใช่ไหม โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ทิ้งแฟนไว้ <laughs> ซี พี ไหนไม่รู้ <laughs> เด้อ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 เออ
หนึ่งห้าห้าค่ะ หนึ่งอะไรนะหก
หนึ่งสามแปด หนึ่งห้าหนึ่งสามแปดหนึ่งหก
ผมออก ซี พี ที่จะไป ที่ผาตืมมาออกมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยก็เอานี่มาด้วย <laughs> ดูดิ <laughs> เด็กอย่างเยอะ อร่อยมากเลยครับ ข้าวไข่เจียวที่นี่นะทุกคน นี่ แล้วก็ขึ้นไปต่อ ประมาณแปดโลนะ แล้วกลับมาอีกแปดโล ไป ไปกันต่อทุกคน ฮิว ก็สภาพทางนะก็จะเป็นคอนกรีตนะทุกคน วิ่งคอนกรีตมาจะยี่สิบ กว่าโลแล้วนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะแข็งแหละ แต่ถามว่า มันสวยมันล่มไหม มันสวยนะ ล่มด้วย แต่ว่าคอนกรีตซะเยอะทุกคน มันก็จะสะท้าน หน่อยหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกหนึ่งกิโลนะ เราก็ไปถึงก็จะไปถึง จุดกลับตัว แล้วก็ วิ่งกลับเส้นทางเดิมเข้า finish line นะทุกคน ยากอยู่นะ ตอนนี้ก็ห้าสิบเจ็ดกิโลนะทุกคน ก็ ก็เหนื่อยแหละ อืม โอเค ว้าว เย้
สามแปดสิบสี่สามหนึ่ง
เย้
หนึ่งสามแปดสิบสี่สามหนึ่งค่ะ
ก็ตอนนี้เนาะผมลงจากศาลปู่พญาพ่อนะ กลับมา ซี พี เดิมนะทุกคน ทุกคนก็จะอยู่นี่กันหมดนะ ก็เหลืออีกประมาณสักสามสิบกิโลนะ เดี๋ยวผมจะจ็อกยาวเลยนะทุกคน ไม่งั้นนะอาจจะไม่ทัน cut off อะไรเงี้ย แต่ถามว่าลงทันไหมมันก็ทันอยู่แล้วแหละ เรา jog ลงเงี้ย เป็นทางลงยาวๆนะทุกคน โอเค พี่อะไร
โอ้
ซี พี นี้อะไรอร่อย
ที่พี่เนยอร่อยราดหน้า
ราดหน้า
ขอให้ชิมเลยราดหน้า
ลาดอยู่เนี่ยนี่ลาดยันหัวเนี่ย
ราดหน้าเนี่ย
เนี่ยราดหัวเลยอะ เป็นไงพี่
โอ้
คิดว่าจบกี่ชั่วโมง
เอาแค่จบน่าจะสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงครับ
แปดสิบเก้าชั่วโมงนะ อ่า
พี่ก็น่าจะจบประมาณสักสี่ทุ่ม
นี่นี่เกิบ เอ้ยไม่ใช่กาดกาด
ไม่ใช่เกิบ เอ้ยกาดค่ะ
ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะทุกคนวิ่งมา สิบสามชั่วโมงครึ่งละก็ อยู่ประมาณที่เจ็ดสิบสามกิโลนะทุกคน ก็เหลืออีกประมาณยี่สิบเจ็ดโลนะกับเวลาอีก อีกหกชั่วโมงครึ่ง ก็ก็คงทันแหละแต่แบบ บางทีมันเมื่อยมันขี้เกียจวิ่งอะทุกคน เริ่มจะ เนี่ยก็เริ่มจะมืดนะในป่า ทุกคนดู ตอนนี้ทุกคน อยู่กิโลเมตรที่เจ็ดสิบแปดนะ คือแบบ ความระบมอ่ะมัน มันเต็มไปหมดละ เหลือแต่ใจอย่างเดียวนะทุกคน มีกาดด้วยพี่ชื่อพี่อะไรนะ
พีเอ็มครับ
นี่มีกาด ด้วยนะทุกคน ปกติอะคือไม่เคยเลีย cut off ขนาดนี้ อันนี้แบบเป็นครั้งแรกเลยที่แบบเรามา ultra แล้ว ไม่ใช่ดิ ปกติผมก็วิ่ง ultra แต่ว่า ถนนเนี่ย
ค่อยภูเขาไหมมันไม่ค่อยเกณฑ์
ใช่ภูเขาค่อนข้างโหด ที่ทำตรงนี้คือเหมือนเราไปโฟกัสจุดอื่นที่ไม่ต้องโฟกัสเท้าเราเพื่อให้แบบ เราได้มีแรงในการเดินต่อนะ นี่ครับเป็นการรีวิว แพร่อัลต้าร้อยเวอร์ชั่นผู้ประสบภัยนะแต่ละคนก็มีคนละเรื่องหนึ่งโลกนะ อ๋อ ดูครับ อาการเป็นไงบ้างพี่
ของพี่เจ็บน่อง
เจ็บน่อง
น่องกับเข่า
ข้างหน้าถ้าพี่ตี้ให้บีฟฟิล์มมาไหม
ไม่ นอนอยู่บ้าน
หลังจากที่ตากตำมานะทุกคนประมาณ อีกสิบกิโลน่าจะถึงเส้นชัย ดูสภาพแต่ละคนโอ้โหดูดูไม่จืดนะทุกคน เนี่ยครับมาถึง ซี พี สุดท้ายนะทุกคน ก่อนจะเข้า finish line
เออ
ดูสภาพแต่ละคนดูดูไม่จืดนะ
เออ
นี่ครับอย่าลืมงวดนี้นะทุกคนหนึ่งแปด หนึ่งแปดเงี้ยเงี้ย อูถ้าออกนี่พี่ดังนะเนี่ย พี่มาจากไหนเนี่ย
อยู่แพร่นี่นะครับ
หนูแพร่เนี่ย
ครับ
พี่ลองเล่าแพร่แห่ระเบิดให้ฟังหน่อย
ไม่มีอะไรมากวะ
เขาไปทำระฆังวัดไหนพี่ผมอยากรู้
มึงลองนะครับ
เขารู้อำเภอรองไงแต่ไม่รู้ว่าวัดอะไรพี่
มัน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 ดังอยู่ search เลย
นานว่าเลย อันนี้ แข่งกับตัวเองอย่างเดียวเลย คือมันเหลืออีกสี่กิโลนะ กับอีกชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะ cut off นะทุกคน แม่งโคตรเหนื่อยเลย คือกัดฟันเอาว่ะทุกคนเอ๊ะทนเอาว่ะกัดฟันอีกนิดเดียว ผมใกล้เข้าเส้นชัยแล้วทุกคน คือเหนื่อยมาก เรารีบกันมากเลย ผมก็เลย ชิมมาก่อน เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ ฮัลโหลคน เข้าเส้นชัยนะ โหแม่งคือแบบตอนนี้เรามีเวลาใช่ไหม
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจของ Rider Running นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องเราเสมอมา ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่มีคุณค่าและก็น่าจดจำสำหรับทุกคนนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ ไปแล้ว สวัสดีครับ